ถึงตอนนั้นพวกเขาก็จะทำกิจกรรมกันเป็นกลุ่มหอพัก อยากจะได้ผลจริงๆ ก็ต้องทลายกลุ่มเล็กๆในหอพักพวกนี้ เห็นผมพูดจาฉะฉาน หูหลินอวีก็รีบถามว่าผมมีความคิดอะไร ผมยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วบอกว่าให้ตัวเองกลับไปคิดที่หอพักก่อน ถึงตอนนั้นค่อยบอกเธอ ฟังจบ หูหลินอวีกำลังจะจากไปก็ถูกผมเรียกไว้ เรื่องของเธอคุยจบแล้ว ฉันยังมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอหน่อย พอได้ยินหูหลินอวีก็ถามผมทันทีว่าเรื่องอะไร เห็นได้ชัดว่า เธอยังไม่คิดจะบอกเรื่องทุนการศึกษาให้ผม ผมเลยทำหน้าจริงจังแล้วถามเธอ เรื่องขอทุนการศึกษาให้เซินโย่ชูก่อนหยุดยาว ติดอยู่ที่คณะกรรมการนักเรียน ทำไมถึงไม่บอกฉันเลย หูหลินอวีพูดไม่ออกชั่วครู่กำลังจะอธิบายอะไรบางอย่างก็ถูกผมขัดจังหวะ เราเคยตกลงกันไว้แล้ว ปัญหาที่เธอแก้ไม่ได้ให้ฉันจัดการ เธอมีความภาคภูมิใจในตัวเองและมีความทะเยอทะยานฉันเข้าใจ แต่จะให้อารมณ์ส่วนตัวมาทำให้เรื่องสำคัญล่าช้าไม่ได้ หูหลินอวีปากบึ้ง ยังคงปากแข็งบอกว่าตัวเองทำได้ เห็นเธอแข็งกร้าวขนาดนี้ผมก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก เลยได้แต่รอหลังเลิกเรียน และไปที่คณะกรรมการนักเรียนกับพวกเขาเพื่อสอบถามสถานการณ์ หูหลินอวีทิ้งคำว่าตามใจและก็เดินจากไป หันไปก็ถอนหายใจเงียบๆ แล้วเธอก็ไปบอกเซินโย่ชูในห้องเรียน ว่าผมก็จะไปด้วย ฟังจบเซินโย่ชูก็ทำหน้าตื่นเต้น ตอนนั้นสายตาสองข้างของเธอก็เหลือไปที่ประตู เห็นผมยืนจ้องเธออยู่ที่ประตูพอดี เธอก็รีบฟุบหน้าลงบนโต๊ะอย่างอายๆ ตอนนี้ใบหน้าสวยของเธอแดงก่ำ เทพธิดาที่ในอนาคตจะทำให้ทั้งคณะการเงินตะลึง ตอนนี้กลับกินข้าวสามสิบสตางค์ ดื่มซุปไข่สาหร่ายฟรี เพื่อหาเงินค่าครองชีพเล็กๆน้อยๆ ต้องยุ่งอยู่ที่ห้องสมุดจนถึงสี่ทุ่มทุกวัน ตอนนี้ยังเตรียมจะไปทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงอาหาร แค่เพื่อจะประหยัดค่าอาหารเย็นมื้อหนึ่ง แม้จะเป็นแบบนี้ แต่เธอก็ยังยอมเลี้ยงหม้อไฟเล็กๆราคาห้าสิบกว่าหยวนให้ผม ส่วนทุนการศึกษานักเรียนยากจนที่เธอส่งไป ตอนนี้กำลังถูกคณะกรรมการนักเรียนดงไว้ยังไม่ได้รับการอนุมัติ พอผมได้ยินข่าวนี้ ก็เตรียมจะไปหาคณะกรรมการนักเรียนกับเธอทันที เห็นว่าเป็นเราอีกแล้ว เลขาธิการอวีก็ทำหน้าไม่พอใจทันที บอกว่าการขอทุนการศึกษานักเรียนยากจนต้องมีขั้นตอน ยังบอกว่าเอกสารหลักฐานของเราไม่เพียงพอ เขายังต้องตรวจสอบกับหน่วยงานราชการท้องถิ่น หูหลินอวีก็ถามทันทีว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่เลขาธิการอวี ให้คำตอบที่คลุมเครือ ส่วนหูหลินอวีก็ถามต่อ ฉันส่งเอกสารไปตั้งแต่ก่อนหยุดยาวแล้ว คุณก็บอกว่าเริ่มตรวจสอบแล้ว ทำไมถึงตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจอีก แต่คำตอบที่ได้ก็ยังคงเป็นสองประโยค โรงเรียนก็มีกฎของโรงเรียน การเงินก็มีระบบของการเงิน และทั้งสามคนก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ หูหลินอวีคิดในใจ ครั้งนี้ห้ามโดนฉันดูถูกเด็ดขาด ดังนั้น ก็เข้าไปพูดถึงสถานการณ์ของโยชูอีกครั้ง แต่เลขาธิการอวีก็ยังคงทำท่าไม่สนใจ เห็นแบบนั้นหูหลินอวีก็โกรธจนตัวสั่น ทันใดนั้นเธอก็ตบโต๊ะตะคอก แบบนี้คุณยังไม่มองเลย คุณสมควรเป็นครูเหรอ พอได้ยินแบบนั้น เลขาธิการอวีก็รีบเปิดลิ้นชัก ตบตราประทับลงบนโต๊ะ พูดเสียงดังว่าในเมื่อเธอพูดแบบนี้ งั้นก็เอาตราประทับไปเลย เธอมาอนุมัติเองสิ ตอนนี้หูหลินอวีก็โกรธจะลืมตัว ยื่นมือไปจะหยิบตราประทับ แต่ก็ถูกผมดึงไว้แน่น แล้วผมก็รีบขอโทษเลขาธิการอวี แล้วก็ลาก หูหลินอวีออกจากห้องทำงานพร้อมกับเซินโยชู ผ่านไปสักพัก หูหลินอวีถึงได้สงบลง แต่เธอก็ยังคงโทษตัวเอง ที่ช่วยเพื่อนสนิทไม่ได้ เซินโยชูเห็นเธอทำท่าแบบนี้ ก็เลยบอกว่าตัวเองไม่ขอแล้ว หูหลินอวีเช็ดน้ำตา ถามโยชูว่าและอนาคตเธอจะทำยังไง แต่โยชูก็ยังคงพูดอย่างเรียบเฉยว่าตัวเองไม่เป็นไร เห็นแบบนั้นผมก็อดที่จะถอนหายใจไม่ได้ แล้วก็ขอเอกสารสมัครของโยชูจากหูหลินอวี พอได้ยิน หูหลินอวีก็มองผมด้วยสายตาสงสัยทันที เธอทำได้เหรอ ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเธอให้ฉันเข้ามาจัดการก่อนหน้านี้ น่าจะง่ายกว่านี้หน่อย พอได้ยินแบบนั้น หูหลินอวีก็เถียงผมทันที เธอเข้ามาจัดการก่อนหน้านี้ก็ไม่มีประโยชน์ ประเด็นคือครูคนนั้นเขาไม่เข้าใจระบบ ผมคิดในใจว่าไม่ใช่เขาไม่เข้าใจระบบระเบียบ แต่เป็นเธอที่ไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล แล้วผมก็กลับไปที่ห้องทำงานคณะกรรมการนักเรียนอีกครั้ง หลังจากแนะนำตัวเองก็รีบขอโทษอย่างจริงใจ เลขาธิการอวีแค่ อืม และก็ไม่พูดอะไรอีก ตอนนั้น ผมเห็นว่าบนชั้นหนังสือข้างหลังเขายุ่งเหยิง เลยช่วยเขาจัดของโดยตรง หลังจากนั้นก็กวาดพื้น เขากำลังจะห้าม กลับเห็นว่าผมหยิบไม้ถูพื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็เลยต้องปล่อยให้ผมทำ หลังจากถูพื้นเสร็จผมก็ยังรินน้ำร้อนให้เขา ไม่นานก็ถึงตอนเที่ยง ตอนนั้น เลขาธิการอวีก็ลุกขึ้นบอกว่าเขาจะไปกินข้าวแล้ว ผมก็รีบออกจากห้องทำงานทันที บ่ายสามโมง ผมก็เอาอุปกรณ์ทำความสะอาดมาที่ห้องทำงานคณะกรรมการนักเรียนอีกครั้ง เลขาธิการอวีถามว่าผมมาทำไมอีก บ่ายไม่เรียนเหรอ ผมโกหกว่าบ่ายไม่มีเรียน แต่เขาบอกว่าห้องทำงานทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มีเรียนก็กลับไปอยู่ที่หอพักเถอะ ผมก็ยิ้ม บอกว่าตอนเช้าแค่ทำความสะอาดพื้น ตู้ยังไม่ได้เช็ดเลย พูดจบก็เริ่มเช็ดตู้เอง จนถึงห้าโมงครึ่ง เลขาธิการอวีก็บอกผมว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาอีกแล้ว ที่นี่ฉันก็กวาดพื้นแล้ว ตู้ก็เช็ดแล้ว ไม่มีมุมอับแล้ว พอได้ยินผมก็ยิ้มแห่ๆยังมีมุมอับอยู่ ตอนเช้าเช็ดแค่ข้างนอกตู้ ข้างในยังไม่ได้ทำความสะอาด ส่วนวันที่สอง วันที่สามวันที่สี่ผมก็มาทำความสะอาดทุกวัน วันนี้ก่อนเลิกงาน เลขาธิการอวีก็ถามชื่อผม หลังจากที่ผมแนะนำตัวเอง เขาก็ยื่นบุหรี่ให้ผม ผมรีบเข้าไปจุดบุหรี่ในปากเขา หลังจากสูบบุหรี่ด้วยกันสักพัก เลขาธิการอวีถึงได้ถามเรื่องโยชู ผมเล่าสถานการณ์ให้ฟังอย่างละเอียด พ่อแม่เขาเสียชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆ โตมากับย่าที่แก่แล้ว คนแก่ไม่มีความสามารถในการหาเงิน สุขภาพก็ไม่ดี โยชูเลยพยายามประหยัดค่าครองชีพ แต่ละวันกินแต่ข้าวไม่กินกับข้าว อย่างมากก็ดื่มซุปฟรี ค่าครองชีพต่อเดือนไม่เกินห้าสิบหยวน เลขาธิการอวีพอได้ยินแบบนั้น ก็รีบดับบุหรี่ในมือ ในใจครุ่นคิด วันต่อมาตอนเช้า ผมก็เอาอาหารเช้ามาที่ห้องทำงานคณะกรรมการนักเรียนอีกครั้ง หลังจากที่รู้จักกันมาหลายวัน ผมกับเลขาธิการอวีก็เริ่มสนิทกัน คุยกันเรื่องเมื่อไม่กี่วันก่อน เห็นเอกสารส่งเสริมให้นักศึกษาสร้างธุรกิจ เลขาธิการอวีบอกว่า นี่แค่ทำให้ผู้ใหญ่ข้างบนดู โรงเรียน อย่างมากก็ให้เช่าห้องว่างชั้นล่างของอาคารเรียน ไม่กี่ห้อง และนี่ก็จะกลายเป็นฐานธุรกิจในอนาคตของผมในมหาวิทยาลัย หลังจากกินอาหารเช้า เลขาธิการอวีก็รีบเปิดลิ้นชัก ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนทุนการศึกษานักเรียนยากจนให้ผม ยังบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ไม่ต้องมาอีกแล้ว เมื่อคืนเขาก็ได้คุยกับเหล่ากัว สถานการณ์ของโยชูเป็นความจริงโดยพื้นฐาน ถ้าทันเวลาสัปดาห์หน้าก็จะได้รับเงิน และไม่ต้องส่งเอกสารอะไรเพิ่มเติม มองดูแบบฟอร์มลงทะเบียนในมือ ผมคิดในใจว่า คุณหู ฉันบอกแล้วว่าเธอไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เพื่อที่จะจีบเทพธิดาของคณะ ผมตัดสินใจช่วยเธอจัดการเรื่องทุนการศึกษา หลังจากช่วยเสิร์ฟชารินน้ำให้คณะกรรมการนักเรียนสองสามวัน ในที่สุดก็ได้ใบสมัคร พอผมกลับมาที่ห้องเรียน เพื่อนร่วมห้องสองสามคนก็รีบเข้ามาอวดผลงาน การเรียนการสอนสองสามวันนี้ การเรียกชื่อก็พวกเขาที่ช่วยผม เห็นพวกเขาเหนื่อยขนาดนี้ ก็ต้องให้รางวัลบ้าง เลยพูดถึงเรื่อง ในห้องเตรียมจัดกิจกรรมเลี้ยงรวมรุ่นชายหญิง พอได้ยินที่นี่ เพื่อนร่วมห้องสองสามคนก็ตาเป็นประกายทันที แล้วผมก็เอาข้อเสนอของหูหลินอวีที่ว่ากินข้าว ร้องเพลงออกมา เพื่อนร่วมห้องสองสามคนก็หน้าบานทันที ชมหูหลินอวีไม่หยุด แต่พอได้ยินผมปฏิเสธข้อเสนอนี้ ทั้งสามคนก็เปลี่ยนหน้าด่าผมว่าโง่ ผมชูนิ้วกลาง บอกว่าร้องเพลงกินข้าวจะมีผลอะไร สุดท้ายก็กลายเป็นกิจกรรมหอพัก พวกเธออย่างมากก็แค่ทำความรู้จัก จะมีความคืบหน้าอะไร ทั้งสามคนก็ทำหน้าคาดหวังทันที ถามว่าผมมีวิธีอะไร ผมบอกพวกเขาว่า ตัวเองคิดจะใช้เงินค่าบำรุงห้องซื้อตั๋วหนังห้าสิบสี่ใบ ถึงตอนนั้นก็ให้ชายหญิงนั่งสลับกัน แบบนี้จะไม่ยิ่งดีเหรอ ฟังจบจินหยางหมิงก็ร้องว่า ยอดเยี่ยม ในหัวก็มีภาพที่นั่งข้างๆซางเหยียนเหยียนแล้วกำลังจะอ้าปากก็ถูกเสียงถอนหายใจของผมขัดจังหวะ บุหรี่หมด ความคิดไม่แล่น ถ้าจัดผิด บังเอิญจัดคนอื่นกับซางเหยียนเหยียนไปอยู่ด้วยกัน พอได้ยินนี่จินหยางหมิงก็เข้าใจทันที ฉากที่นั่งข้างๆ พูดจบก็วิ่งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ตอนนั้นผมก็เตือนอย่างมีน้ำใจว่าอย่าซื้อยี่ห้อจงหัว บุหรี่นั่นมันอ่อนไป จินหยางหมิงจะไม่เข้าใจความหมายของผมได้ยังไง เลยหันไปยิ้มฝืนๆ บอกว่าตอนนี้เขาจะไปซื้อซองหนึ่ง หลังจากเพื่อนร่วมห้องสองสามคนไปแล้ว ผมก็เดินไปหาเซินโย่ชูโดยตรง นั่งลงข้างๆ เลย พูดถึงเรื่องที่ตัวเองไม่ได้มาเรียนหลายวัน เธอคิดถึงฉันไหม พอได้ยินแบบนั้นเซินโย่ชูก็ตัวแข็งทื่อทันที หน้าแดงก่ำ ผมคว้าหนังสือของเธอมาเลย พูดอย่างสบายๆว่าตัวเองไม่ได้มาเรียนหลายวัน ถ้าก่อนสอบต้องการติว เธอต้องช่วยฉันนะ เห็นเธอไม่สนใจผมตลอดเวลา ผมก็ถามอีกครั้ง เซินโย่ชูถึงได้พยักหน้าซ้ำๆ พูดเสียงอ่อยๆว่า รู้แล้ว ในตอนนั้นเอง หูหลินอวีก็เดินมาหาผมอย่างโมโห คิดว่าผมรังแกโย่ชูอีกแล้ว พอเธอเดินเข้ามาใกล้ ผมก็แสดงความรู้สึกออกมาทันที กำชับให้เธอแนะนำให้โยชูกรอกแบบฟอร์ม เห็นว่าผมจัดการเรื่องทุนการศึกษาได้จริงๆ เธอก็หน้าบาน ตอนนั้นเซินโยชูก็พูดเสียงเบาๆว่าขอบคุณ ผมก็เลยเข้าไปใกล้ขึ้นอีก ทำเอาเธอหน้าแดงก่ำ หูลินอวีเห็นเขาก็รีบตบโต๊ะถามผม ทุนการศึกษาจะเข้าเมื่อไหร่ ผมก็ไม่ได้รับประกัน แค่บอกว่าหลังจากนี้ยังต้องไปคุยกันอีก แล้วก็พูดถึงเรื่อง จัดให้เพื่อนๆไปดูหนัง ถึงตอนนั้นก็ให้ชายหญิงจับฉลากสลับกัน ใครจับได้ที่นั่งติดกันก็ไปดูหนังด้วยกัน วิธีนี้ทั้งแปลกใหม่และน่าสนใจ ฟังคำแนะนำของผมจบ หูหลินอวีก็พยักหน้าซ้ำๆแสดงความเห็นด้วย พูดถึงว่าผมจะลุกขึ้นเตรียมจากไป แต่ก็หยุดแล้วหันไปมอง เซินโย่ชู นี่เป็นกิจกรรมกลุ่มของห้อง ใครก็ห้ามลา ไม่งั้น คำขู่ของเซินโย่ชูจะฟังไม่ออกได้ยังไง เธอก็เลยหันไปขอความช่วยเหลือจากหูหลินอวี แต่เพื่อทุนการศึกษา